สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเดิมนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนทำเมนูไข่หวานน้ำกะทิ เมนูของว่างของหวานแสนอร่อยค่ะ สูตรนี้มาม่าได้มาจากคุณแม่นะคะ วิธีการทำก็ง่ายๆค่ะ รสชาติหวานละมุนอร่อยกำลังดีเลยนะคะ สีสวยน่าทานค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำกันค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะมาลวกไข่กันไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนๆตั้งน้ำให้น้ำเยอะนิดนึงนะคะ ตั้งน้ำให้ร้อนค่ะ พอน้ำเริ่มร้อนแล้วก็เริ่มเดือดก็ให้ปรับเป็นไฟอ่อนที่สุดเท่าที่จะทำได้ จากนั้นก็ให้นำไข่ใส่ภาชนะให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็หย่อนลงไปแบบนี้ค่ะ หย่อนลงไปในน้ำแบบนี้เลยนะคะ ถ้าหากเป็นไข่ที่ออกมาจากตู้เย็นนะคะ เราก็จะพักไว้ในน้ำร้อนแบบนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า นาที ถ้าเป็นไข่อุณหภูมิห้องก็ใช้ประมาณ สาม นาทีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตักขึ้นพักใส่จานไว้ก่อนนะคะ เราก็จะได้ไข่ลวกนะคะ ที่เป็นตานีเยิ้มๆด้านในค่ะ มีบางลูกนะคะที่มาม่าตักขึ้นมาแล้วเขาไม่สวยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ทานได้นะคะ มาม่าทำทั้งหมด ห้า ฟองค่ะ จากนั้นเรามาต้มน้ำกะทิกันเลยค่ะ มาม่าเป็นแบบง่ายๆเหมือนเดิม ก็จะใช้เป็นกะทิกระป๋องนะคะ อยู่ที่ สี่ร้อย มิลลิลิตร เนื่องจากน้ำกะทิกระป๋องเนี่ยเขามีความเข้มข้นมากนะคะ เราก็จะเติมน้ำลงไปสักประมาณ ห้าสิบ มิลลิลิตร หรือว่าจะใช้เป็นน้ำมะพร้าวก็ได้ค่ะ จากนั้นมาม่าก็จะเติมน้ำตาลทรายลงไป หก ช้อนโต๊ะ ใบเตยสักประมาณ สองถึงสาม ใบค่ะ สูตรนี้ไม่หวานมากนะคะ เป็นหวานแบบนุ่มๆละมุนละมุนนะคะ ถ้าชอบหวานก็ให้เติมเพิ่มลงไปได้นะคะ จากนั้นเราจะเติมเกลือลงไปสักปลายช้อนค่ะ เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา จากนั้นเปิดไฟนะคะ ด้วยไฟอ่อนแล้วก็คนไปเรื่อยๆ เพื่อให้น้ำตาลเนี่ยไม่ละลายติดก้นหม้อ ต้มจนใบเตยเนี่ยมีกลิ่นหอมขึ้นมานะคะ เราก็จะตักทิ้งออกไปค่ะ จากนั้นมาม่าก็จะเติมนมข้นจืดลงไปนะคะ สักประมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร เพื่อเพิ่มความมันนะคะ จากนั้นก็ตั้งไฟอ่อนต่อไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ต้องให้ถึงกับเดือดพล่านนะคะ กะว่าให้เดือดปุดๆตามขอบเล็กน้อยค่ะ จากนั้นเราก็จะเติมเผือกต้มลงไปนะคะ เผือกเนี่ยมาม่าเตรียมไว้แล้วนะคะ ตามด้วยเนื้อมะพร้าวค่ะ เคี่ยวจนเดือดปุดๆเล็กน้อยตามขอบได้ประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ได้ค่ะ จากนั้นเราก็นำไข่ที่เราลวกเอาไว้ใส่ลงไปค่ะ จากนั้นก็ตั้งไฟต่อไปเรื่อยๆไม่ต้องคนนะคะ ถ้าเราคนรุนแรงเกินไปอาจจะทำให้ไข่แดงเนี่ยแตกได้นะคะ พอตั้งไฟจนเริ่มเดือดเล็กน้อยได้ประมาณนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมทานแล้วค่ะ เมนูไข่หวานน้ำกะทิสูตรนี้นะคะ มาม่า confirm รับรองความอร่อยเลยค่ะ หอมหวานมันมากๆเลยนะคะ มาม่าแนะนำว่าเวลาทานเนี่ยถ้าจะให้อร่อยจริงๆเลยนะคะ ให้พักไว้ให้เย็นหรือนำไปแช่ตู้เย็นค่ะ เพราะว่าถ้าหลังจากที่เราแช่ตู้เย็นแล้วไข่เนี่ยเขาก็จะเซ็ตตัวนะคะ เขาก็จะไม่มีเยิ้มๆออกมานะคะ แล้วเวลาเราทานเนี่ยก็จะได้ความหอมมันขั้นสุดเลยค่ะ เป็นอีกเมนูของว่างของหวานอีกสูตรหนึ่งที่ทำง่ายแล้วก็รสชาติดีมากๆค่ะ ยังไงก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้มาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ